ให้เบอร์ เอาคร่าวๆแล้วกัน
เอาให้เบอร์มาแล้วเบอร์ก็เบอร์
อ่า
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวยุพารัตน์เชื่อมแก้วค่ะ ชื่อเล่นชื่อออยค่ะ ปัจจุบันนะคะ ออยกำลังศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีค่ะ สาขาการจัดการทั่วไปค่ะ ช่วงชั้นปีที่สี่ค่ะ
ภูมิลำเนาอยู่ตรงไหนที่ไหน
หนู หนูมาในนามของตำบลอะไร
ตำบลหนองนาคำค่ะ
หนองนาคำ
ค่ะ
ครับครับเชิญเชิญอีกนิดนึงฮะอีกนิดโอเคครับ
หนูเป็นคนอุดรค่ะ ภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดอุดรเลยค่ะ
เป็นคน
บ้านอยู่ที่บ้านหนองใสค่ะ เป็นคนบ้านหนองใสค่ะ
อ๋อชาวบ้านหนองเสยหลานนกน้อยเลยพรนี่เหรอ
ค่ะ <laughs>
เคยเข้าประกวดกี่เวทีมาแล้วบ้าง
ก็ก็มีบ้างค่ะ ก็เคยประกวดบ้าง ถ้าให้นับประมาณก็จะประมาณเกือบเกือบสิบอะค่ะ
แล้วในการประกวดครั้งนี้หนูรู้คอนเซปต์ของงานแล้วใช่ไหมว่าการการเข้ามานางงามตัวนี้มันจะไม่เหมือนนางงามทั่วๆไปที่
เข้าใจค่ะ
ที่ประเทศไทยทั้งหมดประกวด
ค่ะ เพราะว่าเอ่อนางงามของพี่พิมพ์ Star of อีสานจะเป็นนางงามที่มุ่งในการช่วยเหลือสังคม แต่ถ้าเป็นนางงามที่อื่นเขาจะคล้ายๆว่าเอ่อประชาสัมพันธ์
อืม
แต่คือจะจะเอาความสวยออกมามากกว่าการที่เราจะไปช่วยสังคม
อืม
ใช่ไหมคะ แต่อันนี้คือเราจะออกช่วยเหลือสังคมให้โอกาสคนที่ด้อยกว่าเราค่ะ อันนี้ทราบค่ะ
อืมแล้วในส่วนของตำบลหนองนาคำนี่หนูคิดว่าถ้าสมมติว่าตั้งแต่วันนี้ไปถึงวันประกวดหรือหรือถ้าสมมติว่าได้ตำแหน่งมาแล้วเนี่ยหนูจะไปช่วยตำบลหนองนาคำด้านไหนบ้าง
ค่ะ สมมติว่าได้ตำแหน่งมาแล้วใช่ไหมคะ ตำบลหนองนาคำที่หมู่บ้านหนูช่วงนี้นะคะ จะมีเด็กเด็กแว้นนะคะ
อืม
ทุกวันศุกร์กับวันเสาร์ คือเขาจะไปตั้งกลุ่มกัน
อืม
แล้วประมาณมีประมาณร้อยคนได้อะค่ะ คือตรงนี้เป็นปัญหาของของทั้งตำบลเลย เพราะว่าทางเข้าหนองใสจะเป็นทางที่ทุกหมู่บ้านของตำบลอาจจะสัญจรเวลาเลิกงานน่ะนะคะ แล้วออยก็จะอยากเป็นส่วนร่วมในการขจัดปัญหานี้ออกไปอะค่ะ อาจจะอาจจะเอ่อคือง่ายๆ คือผู้ใหญ่บ้านกำนันถามว่ามีไหมก็มีค่ะ แต่ว่าคือไม่มีไม่มีคนใดคนหนึ่งที่ที่กล้าที่จะลุกขึ้นมาสู้ที่จะลุกขึ้นมาขับไล่หรือว่าแก้ปัญหาเนี้ยค่ะ แต่ถ้าออยออยออยได้รับตำแหน่งนี้แล้วออยได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือ ก็จะง่ายๆก็คือประประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านของเราเองอะค่ะ ได้ได้ทำได้รู้เพราะว่าเราเป็นเยาวชนด้วยไงคะเขาอาจจะอาจจะเชื่อเรามากกว่าคนที่อาจจะสูงอายุอะค่ะ
แล้วในฐานะเราเป็นเยาวชนด้วยเราจะไปแนะนำเพื่อนๆน้องๆเยาวชนกลุ่มเด็กแว้นกลุ่มนี้ว่ายังไง
ค่ะ ค่ะ ก็ คือก็เข้าใจก่อนว่าวัยรุ่นกับวัยรุ่นเข้าเข้ากันมันง่ายกว่าที่ต่างวัยจะเข้ากันอะนะคะเราก็ก็ก็เข้าไปคุยกับเขาก็คุยตอนแรกเราต้องคุยก่อนว่าเนี่ยนะการมารวมกลุ่มกันมาอยู่ตรงนี้มันไม่ใช่สิ่งที่ดีเราเป็นนักศึกษาเวลาดึกดื่น เวลาวิกาลเราควรที่จะพักผ่อน ควรที่จะพักผ่อนให้เต็มที่เรียนหนังสือให้จบ เราก็เอาอย่างเราเป็นตัวอย่างคือเราเป็นเยาวชนคนหนึ่งครอบครัวเรามีครบมีความอบอุ่นครบแต่เราก็ไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่รวยแต่เราก็สามารถอยู่ในครอบครัวและอยู่ในกรอบระเบียบของครอบครัวของสังคมที่เขาตั้งไว้ให้เราก็ต้องอธิบายและคุยให้เขาฟังก่อน แต่ถ้าเขาไม่ฟังหรือเขาอาจจะขัดเราบ้างเราก็ต้องมีมาตรฐานหรือมีเกณฑ์ในการ พูดกับเขาในในขั้นต่อๆไปค่ะควรจะมีวิธีลงโทษในขั้นต่อไปแต่ขั้นแรกเราต้องคุยกับเขาก่อนคือตัวหนูอาจจะเข้าไปคุยกับเขาเลยค่ะ แต่เขาจะฟังไม่ฟังก็เราก็ต้องมีวิธีที่จะแก้ไขไปเรื่อยๆค่ะ
และในขณะเดียวกัน นอกจากช่วยเหลือสังคมแล้วในการปฏิบัติตัวของ
ค่ะ
ของ น้องเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเข้ามาในตำแหน่งตรงนี้แล้วในการประกวดตรงนี้แล้วเนี่ยมันมันก็จะไม่เหมือน
ค่ะ
มันก็จะไม่เหมือนนางงามทั่วๆไปตามตามที่บอกนั่นแหละ
ค่ะ
แล้ว หนูควรจะปฏิบัติตนในฐานะ สตรีไทย หรือ เขาเรียกว่ากุลสตรีไทยแบบไหนอย่างไร
ค่ะในการปฏิบัติตัวเป็นกุลสตรีสตรีไทยนะคะแล้วเรายิ่งเราเข้ามาดำรงดำรงตำแหน่งนี้แล้วนะคะเราก็ต้องทำเป็นแบบอย่างที่ดี เมื่อสองสามวันที่แล้วหนูเพิ่งไปเข้าค่ายพุทธธรรมมา
อืม
ก็พระอาจารย์ท่านก็สอนหลายๆอย่างสอนการเป็น ผู้หญิงเป็นครองเป็นคนที่ครองเรือนที่ดีค่ะ
อืม
แล้วก็เราก็ได้ความรู้ตรงนี้มามาพัฒนามาปรับปรุงณปัจจุบันนี้หนูก็ มีความ สงบมีความใจเย็น พร้อมที่จะ เป็นกุลสตรีที่ดีค่ะ
อืม ก็โอเคนะครับโอเค
ครับ
ขอบคุณค่ะ